สวัสดีครับ ผมนายกันตพิชญ์ พิชญาภิวัตน์นะครับ รหัสนักศึกษา บี หก สอง แปด แปด ศูนย์ สอง ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Water Treatment Plant นะครับ ซึ่งอยู่ในรายวิชาของ Environmental Unit นะครับ ในส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับ ผมก็จะขอพูดถึงระบบบำบัดน้ำประปาครับ ซึ่งผมสรุปมาได้ ห้า ตัวอย่างครับ ได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ครับเป็น Rapid Sand Filtration Plant ครับ ตัวอย่างที่ สอง ครับคือ Slow Sand Filtration ครับ ตัวอย่างที่ สาม ครับคือ Lime Soda Softening Plant ครับ ตัวอย่างที่ สี่ คือ Groundwater Treatment Plant ครับ ส่วนตัวอย่างที่ ห้า คือ Conventional Activated Sludge Plant ครับ ก็ในบรรดา ห้า ตัวอย่างนะครับ ผมก็จะขอยกตัวอย่างมา หนึ่ง ตัวอย่างนะครับ ได้แก่ Rapid Sand Filtration Plant นะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ raw water กันเลยนะครับ หรือว่าน้ำดิบครับ ก็เมื่อเข้ามานะครับ อย่างแรกก็จะเจอเป็นตะแกรงดักกิ่งไม้นะครับ เมื่อเข้ามาต่อครับ ก็จะเข้ามาเจอกับตะแกรงเลื่อนดักขยะครับ ซึ่งการดักครั้งนี้นะครับ จะทำให้สสารใหญ่เนี่ยลดลงไปได้เยอะมากเลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ coagulation ครับ หรือว่าเป็นการเติมสารสารสารเคมีเข้าไปนะครับ ซึ่งจะมีการกวนแบบเร่งครับ เพื่อให้สารกับจุลินทรีย์เนี่ยมีการเกาะกันครับ ต่อมาคือการกวนเช่นกันครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นการกวนให้สารเนี่ยมีการตกตะกอนที่ขนาดใหญ่มากขึ้นครับ ต่อมาครับจะเป็นถังที่เราใช้กันนั่นก็คือถังก่อตะกอนนะครับ ซึ่งจะมีการตกตะกอนของจุลินทรีย์และส่วนข้างบนเนี่ยจะมีบริเวณที่น้ำค่อนข้างใสครับ ซึ่งที่สองส่วนนี้นะครับ ผมอาจจะขอแยกมาเป็นท่อที่มีน้ำใสผ่าน แล้วก็มีตะกอนผ่านหรือว่าสลัดผ่านนะครับ เราจะมาพูดถึงสลัดก่อนนะครับในตัวสลัดเนี่ยครับก็จะเป็นตะกอนของจุลินทรีย์ครับที่ตกตะกอนในถังนะครับ ก็จะไปผ่านกระบวนการของฟิลเตอร์ครับหรือว่าการดักตะกอนครับ แล้วก็จะมีส่วนในของที่เป็นน้ำครับที่จะถูก reuse เข้าไปใช้ใหม่ แล้วก็จะมีตะกอนที่กลายมาเป็นเค้กซึ่งก็จะถูกนำออกมาใช้ข้างนอกครับ ต่อมาครับเราจะย้อนกลับไปที่ถังตกตะกอนนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำใสๆออกมาแล้วนะครับ เราก็จะนำไปตกตะกอนอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อให้แน่ใจว่าตะกอนเนี่ยจะไม่หลงเหลือครับ ซึ่งตะกอนพวกนี้ก็จะมีขนาดเล็กลงมาจากรอบแรกครับ ต่อมาครับเราจะมีการเติมสารคลอรีนครับเข้าไปในในตัวน้ำนะครับ แล้วก็จะมากักเก็บอยู่ในถังน้ำนะครับ เพื่อรอการจ่ายผ่านปั๊มครับ ครับต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งผมก็สรุปได้ สาม ตัวอย่างดังนี้ครับ ตัวอย่างที่ หนึ่ง นะครับคืออ่า tertiary treatment ครับ ตัวอย่างที่ สอง นะครับคือ physical chemical เอ่อ treatment of raw municipal ครับ ส่วนตัวอย่างสุดท้ายนะครับคือเอ่อ completely mixed activated sludge for เอ่อ industrial water and wastewater ครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะขอมาสรุปให้ฟังหนึ่งตัวอย่างนะครับ นั่นก็คือตัวอย่างของ tertiary treatment ครับ หรือว่าการบำบัดขั้นสูงนะครับ อ่าสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อน้ำเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับอ่าถังกวนเร่งครับ ซึ่งจะมีการผสมของเคมีอยู่นะครับ ต่อมาครับคือถังกวนช้าครับ ซึ่งจะทำให้ตะตะกอนนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ ต่อมาก็จะเจอกับอ่าถังตกตะกอนนะครับ ในส่วนของถังตกตะกอนนะครับ จะแบ่งเป็น สอง ท่อหลักๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมื่อตกตะกอนแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของน้ำที่ใสนะครับ แล้วก็จะมีตะกอนที่ตกลงไปนะครับอ่าในส่วนของน้ำที่ใสนะครับ ก็จะอ่าไปอยู่ในถังเติมอากาศนะครับ ซึ่งจะเป็นถังที่เติมอากาศเพื่อไล่แอมโมเนียนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นถังเติมคาร์บอนไดออกไซด์ครับเพื่อปรับ pH ให้มี pH เนี่ยลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับคือถังตกตะกอนอ่าเริ่มต้นครับ ก็จะเป็นการตกตะกอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปอ่าถังกรองสีกลิ่นรสครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอ่าถังตกตะกอนนะครับ ซึ่งถังตกตะกอนนี้จะมี สอง ถังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการกรองสีกลิ่นรสครับ เมื่อกรองเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะนำไปใส่สารเคมีที่ชื่อว่าคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อครับ แล้วก็จะไปอยู่ในถังพักน้ำครับ แล้วก็จะนำใส่น้ำได้ครับ ต่อมาครับเราจะมาพูดถึงในส่วนอ่าน้ำที่ออกมาจากถังตกตะกอนนะครับ ซึ่งน้ำที่ออกมาจากตกอ่าการตกตะกอนนะครับ ก็จะนำไปบำบัดใหม่ครับ เพื่อแยกเอาปูนขาวกลับมาบำบัดน้ำต่ออีกรอบหนึ่งครับ